สวัสดีค่ะ Fun Paper มาแล้วค่ะ วันนี้จะมาชวนพับดาวกระดาษแบบง่ายๆกันค่ะ เอาไว้ห้อยตกแต่งสถานที่หรือจะติดผนังก็ได้ค่ะ ตัวนี้เป็นกระดาษ A4 เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะทำให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ก็พับเป็นเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้ก็คือพับครึ่งค่ะ จับมุมขวาด้านบนพับลงมาค่ะ รีดให้เรียบค่ะ พวกนี้เราจะทำให้เกิดรอยเฉยๆค่ะ ซ้ายขวาทำเหมือนกันค่ะ ใครเข้ามาชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดให้กำลังใจ Fun Paper ด้วยค่ะ Fun Paper มีการพับกระดาษมากมายค่ะ พับของเล่น พับเครื่องบิน พับดอกไม้ มีหลากหลายทุกประเภทนะคะ ก็ไปดูตรงที่เป็น playlist ค่ะ เราจัดเป็นหมวดหมู่ไว้ให้นะคะ ก็อย่าลืมไปดูค่ะ ใครดูวิธีพับไม่ทันนะคะ ก็ไปปรับตัวที่ความเร็วของวิดีโอได้ค่ะ ก็ทำให้ความเร็วของวิดีโอช้าลงนะคะ ค่อยๆทำค่ะ ตัวนี้จะเป็นการพับดาวที่ง่ายที่สุดเลยค่ะ พอออกมาได้หน้าตารูปร่างแบบนี้เราจะมาจัดระเบียบนะคะ คือทำให้เขาเป็นดาวที่สวยงามมากขึ้นค่ะ จับมุมอะไรให้เข้ามุมให้เรียบร้อยนะคะ เราจะพับรอยของตัวดาวไปในทางเดียวกันค่ะ พวกนี้รีดให้เรียบค่ะ เขาจะได้ออกมาสวยงาม อันนี้ก็คือเรารีดให้เรียบเรียบร้อย เห็นไหมคะ จะต่างจากตอนเดิมที่เรา ตัดออกมาใหม่ๆค่ะ ทำง่ายๆ เอาไปลองทำกันดูจ้า